เขามั่ง
มาริโอคาร์ดนั่นน่ะ อุ๊ย
โอ้
เอ้า
อืม
อืม
เอ้า
อืม
อืม
โอ้
อืม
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 เหี้ยสมควรตัดคลิป <laughs> สัส
อืม
จะถึงอยู่แล้ว โหตกสะพานนี่คือต้องเกิดใหม่ตรงนี้เลย เอาไป
ก็เกิดใหม่บนสะพาน
กิโลเลยเหี้ย
โหเป็น
จะเอาเหี้ยอะไรไป
กูเจออย่างงี้กูร้องอ่ะ
โทนิกเวิร์เขาบอก
เวอร์แบบตัดไอ้นี่ป่ะครับ ตัด เสียงดนตรีเปล่า
เออแน่เลย
ซ้ำกันเปล่า
แน่ ดูแล้วนะเมื่อวานอะ
เมื่อวานดูแล้วนะคุณการ์ดแมนใช่เปล่า
<chuckles>
โวลต์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มองได้ไงวะ
ไม่จริงอ่ะ ยิงมั่ว
แต่มันตาย
เขาบอก Ubisoft อย่าแบนฉัน
นี่ไงมี of the Week เห็นเปล่า
เรนเจอร์สไตร์แบ็กไง
ดูในดู of the Week ดีกว่าอันล่าสุดอะ
เนเจอร์อีกแล้ววะ
ดึงขนจมูกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ชอบ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้า จะเล่นเซิร์ฟได้นี่ต้องหมันเหรอวะ
เสี่ยงตายนะเว้ย
มันจะตายได้เหรอวะ จมน้ำเงี้ยเหรอ
ตายดิเหี้ย
มันไม่ได้เล่น มันไม่ได้เล่นน้ำลึกไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ลึกแต่ว่ามันโดนบางทีมัน
บอดตีเงี้ย
ตลบมามึง ไอ้นี่นะเว้ย สมองกระทบกระเทือน
เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อ้าว
อ้วกไอ้สัตว์ อ้วกไอ้สัตว์
ไม่ได้อ้วกฟองเบียร์
ไอ้สัตว์ คืออะไรครับ
อะไรอะ
อย่ากินไก่ฉัน อย่ากินไก่ฉัน
ทำไมไก่มันดิ้นน่ะ
อย่ากินไก่ฉัน ฉันกำลังฝึกทำหมออยู่
<chuckles> เขาบอกซื้อที่ดึงขนจมูกมาไม่ได้กะถอนด้วยกะเอามาออก Fail Army <chuckles>
มันกินไก่ฉัน
เราส่ง คำเลิฟส่งไปสักคลิปด้วยการดึงขนจมูก
มึงย้ายบ้านอย่างนี้ตำรวจต้องลงแล้วนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย มึงเอาคุ้มเหรอหรือไร
ผลรอบเดียวไง
ล้มไม่คุ้มด้วยกูบอกให้
โอ้ย
อ้าว
หูนี่ไงโกรธโกรธ
เฮ้ยอ้าว
โกรธ โกรธตรงนี้กระถางต้นไม้เขาอยู่ดีๆ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย กูขออีกรอบ
<laughs>
ขออีกรอบ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ เหี้ยโคตร Iron Man อะ ไอ้เหี้ยอยากเล่น
อันตรายไอ้สัตว์
<chuckles>
เอาโอ้
เอ้า
เฟอร์รี่เหรอเรียกตัวเฟอร์รี่หกกบว่าไงครับหกกบ
เฟอร์เรตเฟอร์เรต ตด
กบ
ตดแตกไปเลยเหี้ย
ไอ้
อะไรวะน่ะ
ไม่รอให้แห้งก่อน
อ้าว อืม
That's a car
Don't you just love it when you do a really cool makeup look and then you go to remove it with oil and then you slowly regret it?
<chuckles>
งานงอกเลยล้างไม่ออก
I'm stained. I'm stained.
แปลว่าอะไร stain
เออ
This ain't going to come off. I have to accept the fact that I'm stained purple.
เรน
stain แปลว่าอะไรวะ
I'm going to be like this for the next night.
เออไม่อะ
เป็น
แปลว่า
I look like a
คน
คราบ
bloody grape.
ที่นี่นี่หว่าคนสร้างมาเวล
มันแปลว่าคราบ
คราบสีม่วงนี่
สเตนลี นั่นหัวแตกไอ้สัตว์หมวกเหมิกก็ไม่ใส่
อุ้ยอุ้ย แดงอะนะถ้าเย็นนั้นอยู่เขาต้องพูดหมูแดงแล้ว
<chuckles>
หมาไม่สนุกกันใหญ่แล้ว กูอยากหนุกกับหมาอย่างงี้บ้างวะ อุ้ยหนักหนัก
แตกเชื่อไหมว่าแตก
โอ้เสียดายกระถาง
มีสิทธิ์ไหมว่าแตก
โอ้โห
ว่า
เปิดประตูก่อนก็ได้ เอา
<laughs>
มึง
แล้วมึงโดดทำไมอ่ะ
เจออะไรเจอเข้เหรอ
ไม่ใช่ขี้หรอก น้ำมันเข้า <chuckles>
ชิบหายแล้วแมว ชิบหาย
แมวมันกลัวน้ำเหรอ
กระถางหนักจริงด้วยครับแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมันเอาปืนไล่ยิงแล้วน่ะ
โอ้โห
ทำไมตำรวจไม่กล้าชนวะ
มันไม่ชนอยู่แล้วไอ้ที่มันจะจับ
ชนให้ล้มงี้ไง
ตายดิเหี้ย
แล้วยังไงวะคลิปเมื่อกี้แล้วมันยังไงวะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึง
เอาเล็บ
เย็นนี้กะเอา Fail Army จริงนะ
<chuckles> เฮ้ยนี่เอสกิโม
เฮ้ยชีวิตแบบนี้นะเอ้า
เอา
เฮ้ย
จบไปหน้าอุปกรณ์อันเดียวช่วยชีวิตจบเลยเหี้ย
ไม่ทันไม่ทัน <coughs> เลิกเลิก
อดดู Netflix เลย
เลิกกลับบ้าน
โอ้โธ่แค่นี้เอง
เลิกเลยกลับบ้านไอ้สัส
กลับบ้านเลยนะชีวิตไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย fail มัน
หมดมัน
fail ขนาดนั้นมันต้องกลับบ้านแล้วจริง
อุ๊ย
ไม่มีอารมณ์มาแคมป์แล้ว
Leah. Juliana. One at a time.
มองบนด้วย
<chuckles>
เอออ๋อเราจะลาไปด้วยนี่ไง Y2J ไง
เออ
ดูเห็นนี่นึกถึงเลย
<laughs>
ดูแม่งเล่นแล้วอยากเล่นด้วยไอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
อันนั้นเล่นได้มันเป็นแค่รถไฟเหาะแต่นี่มันไอ้นี่ลูกบอลที่มันดีดไง
ทำไมฟันหักอ่ะ
มันฟันหักอยู่แล้วเปล่า
เหรอ
อะไรมันเพิ่งหักวะ
เออมันชี้นะเว้ยเมื่อกี้
ผู้หญิงมันหันมาชี้แล้วขำเลยแสดงว่าเพิ่งหักนะเว้ย
อ๋อมันกัดฟันนะดิกึกเงี้ยเวลามันดีดอะ ไม่เชื่อดูใหม่ดิ
ไอ้เหี้ย
ฟันหักไอ้สัตว์ นี่ไงต้องมีสักช็อตหนึ่งที่มันกัดฟันน่ะ
นี่ตอนแรกมีอยู่อ๋อมันเป็นฟันปลอมอยู่แล้วเปล่า
ไม่ใช่ฟันปลอมไม่ใช่เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันกึกเว้ยกึก
อุ้ยหลุด
นั่นไง หรือฟันปลอมวะ
มันเป็นฟันไอ้นี่เป็นฟันเติม
ฟันปลอมอะไรเหี้ยของจริงไม่น่าหลุดง่าย <laughs> เล่นกับน้องหมาหน่อยนะ
หมาเฝ้าบ้านนี่ตัวเล็กว่าไงอย่านะระวังนะ เลือดนะบอกให้ เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยพัสดุ
นี่
เอ้ยแอบจิบกาแฟว่ะ
กินฟองนี่
<laughs>
มันร้าย
อะไรวะน่ะ
เล่น VR อย่างเงี้ยอุ้ย
<laughs>
อันนี้มันไม่ควรทำเองวะ
ทำเองได้แต่มันก็ไม่
ช่วยใจหน่อยใจหน่อยเรากล้าทาเราก็ต้องกล้าดึง
ดึงแบบนี้เจ็บไปเหี้ยแทนที่จะปึ๊ดหนึ่ง
ปึ๊ดหนึ่งก็เจ็บแป๊บเดียวไงอันนี้เจ็บนาน คนถือกล้องก็ไม่ช่วยเลยเย้ไม่ออกสักเส้นเย้ ไม่มีสักเส้นเลยค่ะ
<laughs> มันยังไม่แห้งเลยสัส
เฮ้ย
นั่น <laughs>
อย่าหาทำนะ
ไอ้เอ็กเปิดไป
อย่าหาทำนะคุณการแมน
<laughs> ไอ้เอ็กเปิดเกิน
เดี๋ยวนี้ก็หมุน คนเราหมุนงี้กี่รอบถึงจะหมุนวะ
โอ้โหเหี้ย4 รอบกูไป <laughs>
<laughs>
เอาแล้วโหยโหยก็
ทั้งนั้นนะแบบนี้โอ้โห
ตาย
โอ้ยขามีโอกาสหักได้เลยนะบอกให้
<laughs> <laughs>
ล้ม
ไม่ได้
ไม่ได้อดแดกไม่แบ่งกูเลยวะเพื่อน ให้พี่แบ่งกูหน่อยดิพี่
<laughs>
ให้พี่เขาให้น้องเขาแดกสักทีนึง
เออ
นี่ โอ้
อืมแล้วก็เป็นอย่างงี้ทุกคนอะนะ
ที่หลัง ที่หลังซื้อคอตเติ้ลบัตที่มันดีๆหน่อย
อ้าวแตกเฮ้ยอะไรอะ
The whole hill is on fire at this point.
เหี้ย ไฟไหม้ป่า
ใช่
It's TV Hill in Santa Barbara.
เหี้ย น่ากลัวไอ้สัตว์ดับไงวะเนี่ย
Not a small fire.
Not a small fire. เดี๋ยว
อืม
เนอะ
จัดไปคริสเจริโก้
อีกอันหนึ่งคุณคาร์เลส่งมา
อะไร
เอาหมอนตีกัน
โต๊ะทีวี
ตีกูใช่ไหม มึงตีกูใช่ไหม อย่านะเตียงอย่านะ
เตียงดีดไอ้สัตว์เชื่อกูเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย โรงแรมนั้นน่ะ โรงแรมนั้นน่ะกูบอกเลย
ไม่มีใครเห็นหรอก รู้กันสองกับคนไม่เป็นไรหรอก